สวัสดีตอนสายๆนะครับทุกคน ก็ยังอยู่ที่ เบยจิ้งเหมือนเดิมนะครับ Live from เบยจิ้งนะครับ เมืองหลวง ของจีนนะครับ ปักกิ่งนะ คลิปนี้ จะมาพูดถึง การ ดำรงชีพเอาชีวิตรอดแล้วก็ค่าครองชีพในจีนนะครับ นะจะมาเล่าสู่กันฟังว่า หลังจากที่ผมมา อยู่จีนได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมาเล่าถึง ค่าครองชีพในจีน ว่าคนจีนเขา อยู่อย่างไรนะครับ <laughs> กินใช้จ่ายอย่างไรนะฮะ ค่าครองชีพเป็นยังไงแพงไหมนะครับ ก็ มาเล่าสู่กันฟัง คือหลักๆนะครับ เรื่อง การใช้จ่าย นะ หลักๆเลยที่จีนเนี่ยเรื่องการใช้จ่ายเขา เรียกว่าใช้ ไวซินนะครับไวซินคือ WeChat ในการ ใช้จ่ายนะ คือ แสดงว่าเราต้องมี แอป WeChat นะครับ อันนี้จำเป็นเลยนะ เพราะว่า WeChat นี่คือ เป็นแอปที่หนึ่งเอาไว้ใช้จ่าย แล้วก็เอาไว้ พูดคุยติดต่อสื่อสารนะครับ อันนี้คือเรียกว่า สำคัญเลยนะ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาด WeChat ไปนี่จบข่าวเลยนะ 2 ก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณจะเปิดโรมมิ่งหรือคุณจะซื้อซิม จีนก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อซิมจีนเนี่ย โซเชียลมีเดียทุกอย่างที่เราใช้อยู่อย่าง Facebook TikTok YouTube Instagram Twitter Line เลยอะไรพวกนี้เนี่ย จะโดนจีนบล็อกหมดเลยนะครับ <laughs> เราไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ นะ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตขาดไม่ได้นะครับ จีนมันเป็นเมืองใหญ่นะ ถ้าเรามาเที่ยวด้วยตัวเราเองเนี่ย ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตในการหาข้อมูล หรือไม่มีสัญญาณในการหาข้อมูลนี่ ใช้คำว่าชิปหายเลยนะครับ เพราะว่า คนจีนส่วนใหญ่ไม่สามารถพูดภาษาอื่นได้นอกจากภาษาจีนนะ ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ต มีโปรแกรมแปลภาษา มี เครื่องมือเครื่องใช้ในการ สื่อสาร translate อย่างเงี้ย มันก็ยังพอที่จะ ดำรงชีพเอาชีวิตรอดในการอยู่ใน เมืองหลวงอย่าง จีนได้นะครับ ยิ่ง นี่คือเมืองหลวงนะ แต่ถ้าเราไปในเมืองที่แบบ ทุรกันดารนะ จบเลยนะครับ คืออย่างเมืองหลวงในปักกิ่งเนี่ยอย่างน้อยยังมีคนที่สามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะ ส่วนใหญ่ก็นักธุรกิจเขาก็ยังพอสื่อสารภาษาอังกฤษได้อยู่นะครับ ในเมืองใหญ่เมืองหลวงนะครับ แต่ถ้าเราไปเที่ยวแบบเมืองรองชานเมืองออกไปเนี่ยโอ้โหแน่นอนนะครับ จบข่าวแน่นะครับ <laughs> ได้บันเทิงแน่นอนนะครับ ได้ไปหาทางกลับบ้านไม่เจอแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องอัปเดตข้อมูลของจีนนะครับ ถ้าเราไม่มาอัปเดตเลยอย่างเนี้ยปีนี้ผมก็มาอัปเดต 2024 นะครับ เพราะถ้าเราไม่มาอัปเดตไม่มาดูเมืองเขาเลยเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเขาพัฒนาไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วนะครับ ซึ่งโอเคละตอนนี้ผมก็ยังวนเวียนอยู่ที่เบจิงหรือปักกิ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปถึงสถานที่ที่เป็นมรดกโลกนะครับ อย่างกำแพงเมืองจีนหรืออะไรที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขานิยมไปกัน ผมยังไม่ไปเลยนะ ผมยังวนเวียนอยู่ในชุมชนเมืองอยู่นะครับ ยังไม่ได้ออกไปเที่ยวใน เรียกว่าสถานที่ที่คนเขาฮิตไปกันอย่างกำแพงเมืองจีน อย่างอะไรนะจัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วอะไรอีกหลายที่นะครับ หลายที่หลายที่ในจีน ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ผมก็ไปมั่วๆซั่วๆไปนะ โอเคนะครับ การมาเที่ยวจีนด้วยตัวเองนะครับ 1 WeChat ต้องมีขาดไม่ได้นะครับ Alipay ต้องมีขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตต้องมีนะ คุณจะซื้อซิมจีน หรือจะเปิดโรมมิ่งมาก็ต้องมีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี 3 อย่างนี้คือจบข่าวตายแน่นอนนะครับดำเนินชีวิตไม่รอดแน่นอนในจีน โอเค คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมาอัปเดตกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ